สวัสดีครับวันนี้ช่องมานะชัยนำเหรียญปีพ.ศ. 2541 และปีพ.ศ. 2542 นะครับ เป็นเหรียญชนิดราคา1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2541 และ 2542 มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมกันนะครับ เห็นว่า มีอายุการใช้งานนานแล้วนะครับ41 42 ก็ปัจจุบันพ.ศ. 2565 ก็ 20 กว่าปีนะครับ ยังพอหาเก็บกันทันนะครับเหรียญบาทเล็กแบบนี้เริ่มปีแรกคือปี 2529 สำหรับปี 2529 นั้นเป็นเหรียญหายากนะครับ ราคาซื้อขายในปัจจุบันก็ 1,000 บาทแล้วนะครับเหรียญปี 29 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็ฝากไปยังสมาชิกทุกท่านนะครับช่องผมไม่รับซื้อเหรียญนะครับ ไม่รับซื้อเหรียญครับเป็นช่องให้ความรู้ครับผมขอบคุณครับ